มาตอบกระทู้แต่ว่าไม่ได้พบปะพูดคุยกัน
คุณหมอไม่ได้พูดคุยแต่ท่านอื่นอาจจะพูดคุยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ทราบครับ ก็ผมไม่ใช่ท่านอื่นเนี่ย
รอความชัดเจนก่อน
ต้องขออภัยนะครับก็เราดูถ้ามีข่าว28ก็เราดู28นะครับก็คงชัดแจ้งครับ
จะประกาศ
28ปิดสมัยประชุมแล้วจะมีสสที่ย้ายมาจากพรรคอื่นเข้ามาสังกัดไหมคะ
28หลังปิดสมัยประชุมจะมีสสท่านพรรคอื่นมาเพื่อไทยหรือไม่ ก็ต้องขออนุญาตดูในรายละเอียดอีกทีนะครับจริงๆไม่ได้กักไม่ได้เพราะว่า เราเองเนี่ยเปิดตัวไปเกือบครบ400เขตแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าสสที่จะย้ายมาเนี่ย
ก็ต้องผ่านกระบวนการ
ต้องผ่านกระบวนการนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเรายึดถือคนที่เราประกาศตัวไปก่อนเป็นหลัก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากดูจากตรงนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มีนะ
บัญชีย้ายมาในบัญชีรายชื่อ
อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งครับ เพราะบัญชีรายชื่อเรายัง กำลังอยู่ในขั้นตอนของให้ผู้ที่มีเจตจำนงมายื่นความสมัคร ยื่นความประสงค์ที่จะจัดเรียงนะครับ
หมอมามันมีแบบว่าบางส่วนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงแกนนำคนเสื้อแดงนะฮะวันนี้ไปเปิดตัวฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ยมันจะกระทบต่อพรรคเพื่อไทยไหมครับฐานเสียง
ถามว่าพี่น้อง ที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยพี่น้องเสื้อแดง ไปเปิดตัวกับพรรคการเมืองอื่นเนี่ยจะกระทบกับพรรคเพื่อไทยไหมเนี่ย ถามว่ากระทบไหมเนี่ยมันย่อมกระทบครับแต่ว่ามันไม่ได้มีผล ไม่ได้มีนัยสำคัญต่อเรื่องของ การได้มาซึ่งคะแนน พรรคเองเนี่ยในนามพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเราเคารพเสรีภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ ในการตัดสินใจที่จะใช้สิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคลเนี่ยโดยเฉพาะมิติทางการเมืองเนี่ยอันนี้เราเคารพ นะเราเคารพเราเองก็อยากได้สมาชิก อยากได้ผู้สนับสนุนนะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของ สมาชิกบางท่านได้เช่นประสงค์จะเป็นผู้สมัคร นะครับ ประสงค์จะเป็นผู้สมัครของพรรคแต่กระบวนการการสรรหาการคัดเลือกของพรรคเนี่ย ไม่ได้เลือกเขาเนี่ยเขาก็ย่อมมีสิทธิ์นะครับที่จะไปใช้เสรีภาพตรงนั้น ถ้าเขามีความประสงค์ที่จะมาทำหน้าที่อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน อันนี้เราเองเนี่ยเราก็ แสดงความยินดีกับเขานะครับถ้าเขาตัดสินใจอย่างนั้น แต่ด้วยความเคารพนะครับเราเองเนี่ย ไม่เคยมีความคิดที่จะผลักพี่น้องประชาชนออกไปจากเรา คนที่เราสามารถประสานมาทำงานร่วมกันได้อันนี้เราจะยึดเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะผู้สมัครที่เราไม่เลือก กรณีที่มีผู้สมัครหลายคนนะครับอันนี้พรรคดำเนินการอย่างนั้นมาตลอด และประเด็นหนึ่งที่มีข่าวก็คือว่าไปทำนองที่เป็น ภาพของความเสียหายเนี่ยต้องขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพ แต่ละคนมีวัตถุประสงค์ต่างกันนะครับ นำเรียนด้วยความเคารพว่า เขาจากไปเนี่ยไม่ใช่เพราะเราทอดทิ้งเขา บางกระแสบอกว่าเราไม่ดูแลทอดทิ้งเขา อย่างวันนี้ที่ผมเพิ่ง มาที่พรรคเนี่ยเพราะ ไปรับข้อร้องเรียนจากพี่น้องกลุ่มที่เขาเรียกว่าคณะประชาชนทวงความยุติธรรมปี 2553 ซึ่งเดิมก็เป็นนปช.เป็นคณะ พี่น้องเสื้อแดง เขารวมกลุ่มกันเป็นคณะ ประชาชนทวงถามความยุติธรรมนะครับเขาเข้ามายื่นข้อเสนอกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน เขาก็ บอกเราเรื่องราวต่างๆในประเด็นนี้เขาเป็นข้อเสนอของเขาเช่นกัน ด้วยกระบวนการวิธีการต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียนด้วยความเคารพถ้าจะใช้เงื่อนไขนั้นแล้วก็ตีจากไปเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเป็นคำกล่าวอ้าง ของอีกฝ่ายหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ มี
กลยุทธ์ที่มีการคิดขึ้นมาใหม่นะทำอยู่ทำแล้วแล้วก็ทำต่อนะคุณหมอมองยังไงนะ
ครับ ทำอยู่ ทำแล้ว
ทำต่อทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
ทำแล้วนะแล้วอยู่ทำต่อ ถ้าตัดคำว่าทำออกเนี่ยมันจะแปลว่าแล้วอยู่ต่อ เขาต้องการสื่อว่าแล้วเขาจะอยู่ต่อ ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับที่จะอนุญาตหรือไม่ ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ครับที่จะขอ อำนาจจากพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินนั่นก็คือ ผลแห่งการกระทำที่ผ่านมาและความคาดหวังในปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเขามีคำตอบอยู่ในใจนะครับว่าแล้วจะอยู่ต่อได้หรือไม่ นะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ต้องขอบคุณนะคะ ท่านประธานสสอยาก